แล้วผมก็เจอหลายคน ที่ใกล้ชิดกัน นะฮะ ผมเจอใครสุทธิชัยยุน ไอ้ยุนนี่นะผมก็ไปให้ยุนให้สนธิกอดกัน ผมก็บอกว่าให้ยุนไอ้หามึงกับกูนี่ก็แก่กันแล้วนะ เรื่องอะไรเก่าๆเนี่ยทิ้งไปเถอะได้ไหม นะเลิกทะเลาะกันแล้วกูไม่ทะเลาะกับมึงแล้วแล้วกูขอโทษมึงด้วยอะไรที่ในอดีตกูทำให้มึงไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่กูเคยพูดออกทางสาธารณะกูขอโทษมึงแล้วกันงานนี้ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วผมก็บอกมาให้หยุ่นเอางี้ดีกว่า เพื่อชดเชย สิ่งที่กูเคยทำกับมึงในอดีต สำหรับมึงนะสุทธิชัยหยุ่น ถ้ามึงจะเชิญกูไปออกรายการมึงนะเพราะมึงรู้ใช่ไหมว่ากูไม่เคยไปออกรายการใครเลยไม่มี สำหรับมึงกูจะออก มึงคิดหัวข้อมามึงจะออกที่ไหนมึงบอกมึงมา บอกสถานที่มาเดี๋ยวกูไปออกพร้อมกับมึง ให้รู้ว่าสนธิ ลิ้มทองกุลและสุทธิชัยหยุ่นเผชิญหน้ากัน ให้เป็นที่ลือลั่นกันนะฮะ ก็คุยกันดีฮะแล้วก็เข้าใจกันดี ผมเจอสรยุทธสุทัศนจินดา มาเราก็เห็นรูปกันเห็นเห็นรูปกันแล้วนะฮะวันหลังเดี๋ยวผม ลงเวลาผมออกในรายการคุยเรื่องสนธิสรยุทธบอกว่าพี่ พี่เป็นไงบ้าง เราบอกให้สรยุทธ พี่ก็อยู่เงี้ยเราว่าให้สรยุทธบางครั้งนี่พี่ก็กระแสะ
วันจันทร์
วันจันทร์วันจันทร์นะฮะที่คุณสุชคุณสรยุทธไป พี่กระแซะสรยุทธขอโทษทีว่าเฮียนะ บอกพี่ผมไม่เคยคิดเลย พี่นี่เหมือนพี่ชายผมผมนี่เป็นน้อง พี่จะพูดเรื่องอะไรก็ตามผมไม่ยุ่ง แต่พี่ต้องเข้าใจอย่างนะ ผมไม่ได้ช่วยโจ๊กมานะ เขาพูดอย่างนี้กับผมเลยนะ บอยสรยุทธไอ้เฮียเราเนี่ยแก่ๆกันแล้วนะ ผมจำได้สมัยก่อนผมทำอยู่ช่องเก้า แล้วพี่เองเนี่ยก็ออกรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ที่ช่องเก้าเรายังคุยกันดีเลยแล้วผมเคารพพี่มาตลอด ใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีเรื่องส่วนตัวที่คุยกัน พี่ พี่อายุเจ็ดสิบแปดแล้ว พี่ยังไหวอยู่เลยเนี่ย อ่ามึงไม่รู้อะไรสรยุทธ พี่บอกเคล็ดลับผมหน่อยนะมะ ผมก็จะเล่าให้ฟังเคล็ดลับ ของคนอายุเจ็ดสิบแปดที่ยังแข็งและแรง ไอ้สรยุทธมันยืนฟังอ้าปากค้างเลย สักพักหนึ่ง บอกพี่มีเหตุมีผล เป็นไปได้ ผมทำไมไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน นะ ผมคุยกับสรยุทธเรื่องอะไรท่านผู้ชมสร้างจินตนาการเองก็แล้วกันผมไม่พูดนะฮะ แต่ก็สรยุทธก็เป็นคนที่น่ารักอีกคนหนึ่ง นะฮะ แล้วหลังจากนั้นผมก็เจอคนเนชั่นเก่าๆซึ่งรู้จักกับผม วงการหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนนะฮะคุณธนงขันทองก็มา นะฮะ คืองานของ โสภณองค์การเนี่ยมันเป็นงานที่รวมเซียนทั้งหลาย กระบี่มือหนึ่งกระบี่มือสองเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าใครก็ตามก็มานะฮะ ผมก็เลยเพิ่งจะเข้าใจตัวเองว่าไอ้ห่ากูนี่ผู้อาวุโสจริงๆเพราะรู้จักทุกคนหมด แล้วทุกคนก็เข้ามาทักทาย เพิ่งจะรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยกูนี่แก่ชิบหายเว้ย
อืม
งานนี้ นะฮะ หลายคนเข้ามาบอกโอ้โหพี่ทำไมพี่ไม่แก่เลยทำไมผมดูโคตรแก่เลย พี่มีเคล็ดลับอะไรป่ะผมก็กระซิบกับมันที่หู บอกให้เป็นไปได้ไงพี่ เป็นไปได้ไงพี่มันเป็นไปแล้วเว้ยไอ้น้อง
มันเป็นเรื่องเดียวกับที่บอกคุณสรยุทธ์
เรื่องเรื่องเดียวที่ผมบอกสรยุทธ์ไป สนุกสนานนะแต่ว่าทุกคนไปเพราะว่ารักโสภณ นะฮะ